สวัสดีจ้า สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel เนาะค่ะ ตอนนี้ค่ะแม่เพ็ญกลับมาถึงบ้านแล้วเนาะค่ะ หลังจากไปสุรินทร์นะคะ ได้มื้อหนึ่งสองมื้อเนาะค่ะ ไปเยี่ยมลูกชายพี่พหัสเนาะค่ะ บ่สำบายเนาะ ก็ได้กลับมาแล้วเนาะ หลังจากทำการไปส่งลูกเพิ่นออกจากโรงพยาบาลแล้วเนาะ ไปส่งอยู่บ้านแล้วก็พากันกลับมาเนาะ เมื่อวานนี้ออกจากสุรินทร์มา 4 โมงครึ่งเนาะ 4 โมงครึ่งออกจากสังขะเนาะ มาฮอดบ้านเมื่อคืนนี้ 5 ทุ่มเนาะค่ะ 4 ทุ่มครึ่ง 5 ทุ่มเนาะ FC ค่ะ กะคลิปนี้เนาะค่ะ เพ็ญก็จะเอาแนวทางฮานอยเนาะ ของสามอาจารย์สามเซียนนะคะ มาฝากมาต้อน FC ทั้งช่องเนาะค่ะ ก็คือของพี่พหัส แล้วก็ของเซียนเชียงใหม่ ของเซียนโคราชเนาะค่ะ มาฝากมาต้อน FC ทั้งช่องเด้อ ผู้ใดมักผู้ใดชอบเนาะค่ะ ก็ฝากเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเด้อค่ะเนาะ ฝากช่องน้อยๆ ไว้กับ FC ทั้งช่องเนาะค่ะ ก็ก่อนจะเข้าไปเบิ่งตัวเลขเนาะค่ะ เพ็ญก็อยากจะมากราบขอบพระคุณเนาะค่ะ มีพยาบาลหรือว่า FC ช่องน้องคำแพง channel เนาะ เพิ่นเป็นพยาบาลเนาะ อยู่ที่โรงพยาบาลสุรินทร์เนาะค่ะ ไปเพิ่นเทคแคร์แล้วก็เฮ็ดดี ดูแลดีดีเนาะค่ะ เพิ่นช่วยเรื่องเดินเอกสารนั้นๆ นี่ๆ ให้เนาะ เพ็ญบ่มีหยังสิตอบแทนเด้อค่ะเนาะ เพ็ญก็ขอกราบขอบพระคุณหลายๆ เนาะ ที่เข้ามาช่วยเนาะค่ะ ในเมื่อวานนี้เนาะ ถ้าเพิ่นบ่ช่วยอาจจะได้เสียตังค์หลายบาทเนาะ เพราะว่ามันบ่แม่นอุบัติเหตุเนาะค่ะ มันเป็นเหตุสุดวิสัยเนาะ เหตุสุดวิสัยที่ว่าลูกพี่พหัสเพิ่นเป็นนั่นเนาะ เป็นเหตุสุดวิสัยเนาะ มันบ่แม่นอุบัติเหตุเนาะ ทีแรกเขาเจ้าให้เป็นอุบัติเหตุเนาะ เพิ่นให้จ่ายเองเนาะ แต่ว่ามันเป็นอันเหตุสุดวิสัยค่ะ นี่ค่ะ ก็บ่เว้าหลายเนาะ เพ็ญก็ขอกราบขอบพระคุณหลายๆ เนาะค่ะ คุณพยาบาลเนาะ ที่อยู่โรงพยาบาลจังหวัดสุรินทร์หลายๆ เนาะ ที่มีน้ำใจช่วยเหลือ วิ่งเต้นเรื่องเดินเอกสารเมื่อวานนี้เนาะ เมื่ออยู่ที่โรงพยาบาลเนาะ ถ้าเพิ่นบ่ช่วยเฮาก็จะบ่ฮู้เนาะ บ่ฮู้ว่าไปไสมาไสแหน่ ไปไสมาไสแหน่ เฮ็ดนั่นแล่นนี่ ไปแผนกนั่นแผนกนี่เนาะ เฮาก็จะบ่ฮู้ เฮาจะงงอยู่นั่น อาจจะเป็นเบิดมื้อ อาจจะบ่ได้กลับเทื่อเนาะ มื้อวานนี้เนาะ ก็เพิ่นมีน้ำใจหลายก็ขอกราบขอบพระคุณหลายๆ เด้อเนาะ ที่เข้ามาช่วยเนาะ ยื่นมือเข้ามาช่วยทั้งๆ ที่บ่ฮู้จักกันเนาะค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็เป็น FC อยู่เนาะ ถ้าเป็นคนอื่นเขาอาจจะบ่ช่วยเฮาเนาะค่ะ FC เนาะ ถ้าเป็นคนอื่น ถ้าอาจเป็นคนที่แรงบ่มีน้ำใจเนาะ บางคนก็เนาะ อีหลีเด้เนาะ อันนี้เพิ่นดีเนาะค่ะ เพิ่นดี เพิ่นก็เลยกราบขอบพระคุณหลายๆ เนาะ เพิ่นก็มาเทคแคร์คุยกับเฮาดีเนาะ เพิ่นก็บ่ได้รังเกียจเนาะค่ะ เพิ่นก็ดีใจหลาย ดีใจแฮงเนาะ ที่เพิ่นมาให้ความช่วยเหลือเนาะ ทั้งๆ ที่บ่ฮู้จักกันเนาะ ค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ คุณพยาบาลคนสวยเนาะ ที่เขายื่นมือเข้ามาช่วยเมื่อวานนี้นะเนาะ ขอขอบคุณหลายๆ นะคะ เนาะ เอา บ่เว้าหลายยายห่าง เดี๋ยว FC จะเว้าให้เนาะ ค่ะ มาเบิ่งตัวเลขนำกันดีกว่าค่ะ ว่ามื้อนี้จะได้ตัวใดเนาะ ส่วนของอาจารย์ไสวแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดี ผู้ใหญ่ใจดีบ่ได้เนาะค่ะ เพิ่นบ่สำบายคือกันเนาะ แล้วก็ของตาปากน้ำโพเนาะ เพิ่นได้ลงให้ไปแล้วเนาะ ของตาปากน้ำโพ แล้วก็ของอาจารย์ไสวเนาะ ส่วนของผู้ใหญ่ใจดียังบ่ได้เนาะ เพิ่นไปโรงพยาบาลเนาะ เพิ่นว่าอีหยังก็ติดเชื้ออีหยังล่ะ บ่สำบายเนาะ รุนแรงค่ะ แต่ว่าเพิ่นยังบ่ได้ทักไปถามเพิ่นอยู่ ถามข่าวเพิ่นอยู่เนาะ เพราะว่าเพิ่นยังเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่บ่ลงโตอยู่ เดี๋ยวเรื่องเย็นๆ ก่อนเนาะ บ่ายๆ เย็นๆ ก่อน เดี๋ยวก็จะทักไปถามข่าวเพิ่นให้เด้อค่ะเนาะ ก็หายเร็วๆ เนาะค่ะ ขอให้เพิ่นหายเร็วๆ ค่ะ ผู้ใหญ่ใจดีเนาะ เพิ่นสิเป็นหยังเพิ่นก็ขอให้หายเร็วๆ เนาะ ค่ะ เอา แต่ตอนเย็นนี้ก็จะพาคำแพงไปหาหมอพร้อมเนาะ ก็เลยยังยุ่งยังยากหลายๆ อย่างค่ะ FC จั่งซี้ล่ะ ชีวิตแม่ลูกอ่อนเนาะ เดี๋ยวก็ลูก เดี๋ยวก็เฮือนซานเนาะค่ะ หลายอันหลายอย่างค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเลขนำกันค่ะ FC ว่ามื้อนี้จะได้ตัวใดกันเนาะค่ะ เอานี่เนาะ หลังจากพูดคุยกันเสร็จเนาะค่ะ มาเบิ่งตัวเลขนำกันก่อนค่ะ เบิ่งของหมู่บ้านนี่ก่อนค่ะ ว่ามีของผู้ใดเข้าแน่เนาะ นี่ค่ะ แนวทางฮานอยเมื่อวานนี้เนาะค่ะ วันที่ 12 กรกฎาคมเนาะ 2566 เมื่อวานนี้เนาะ ของพี่พหัสค่ะ ให้มา 4 กับ 3 เนาะ 4 กับ 3 เข้าที่ 3 เนาะค่ะ ก็คือ 3003 เข้านอยพิเศษแล้วก็นอย VIP เนาะค่ะ ส่วน 33 ก็เข้านอย VIP เนาะค่ะ FC นี่ เข้าเต็มๆ เลยเนาะของพี่พหัสเนาะ ช่วงนี้เข้าเกือบเข้าทุกวันเนาะค่ะ ตัวจับคู่ของพี่พหัสเนาะ ผู้ใดติดตามช่องน้องคำแพง Channel ก็คงจะฮู้เนาะค่ะ นี่ค่ะ เข้าทุกวันเลยเนาะ ของเซียนเชียงใหม่ค่ะ นี่ค่ะ ให้ 1 มาค่ะ 1 ก็เข้าที่ 11 นอยพิเศษเนาะค่ะ 15 เข้านอยปกติเนาะค่ะ FC นี่ค่ะ มีแต่อาจารย์เด็ดๆ ดีๆ ทั้งนั้นเนาะค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเด้อค่ะ นี่ค่ะ ของเซียนโคราชค่ะ ให้มา 1 กับ 6 เข้าที่ 1 แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะค่ะ FC นี่มี 16 17 18 19 แต่บ่มี 15 กับ 11 เนาะค่ะ แต่ว่าตัวรูดเข้าอยู่คือเก่าค่ะ นี่ค่ะ ลาวพัฒนาเนาะ นี่ค่ะ วิ่งรูด 3 กับ 9 ของเซียนเชียงใหม่เข้าที่ 3 แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะ นี่ค่ะ ของพี่พหัสเข้าที่ 1 เนาะ วิ่งรูดเข้า 1 เนาะค่ะ ลาวพัฒนา แต่ว่าจับคู่บ่เข้าค่ะ ของเซียนโคราชค่ะ ให้ 6 กับ 3 เข้าที่ 3 บ่มี 34 เนาะ มี 35 33 35 เลยเนาะ นี่ค่ะ เอา ได้ตัวเลขของเมื่อวานนี้ไปแล้ว เบิ่งแล้วเนาะ ของผู้ใดเข้าแน่บ่เข้าแน่ FC เห็นแล้วฮู้แล้ว มาเบิ่งตัวเลขของมื้อนี้กันค่ะ นี่ค่ะ วันนี้แนวทางฮานอยของเซียนเชียงใหม่ค่ะ ให้มาวิ่งรูด 2 กับ 3 ค่ะ เด่นที่ 3 รอง 2 เนาะค่ะ ตัววิ่งตัวรูดค่ะ ส่วนตัวจับคู่ของเพิ่นก็มี 23 24 26 28 เนาะค่ะ 34 36 38 แล้วก็ 39 เนาะค่ะ เน้นให้ที่ 32 23 แล้วก็ 28 34 แล้วก็ 39 เนาะค่ะ เน้นให้สี่คู่ค่ะ นี่ค่ะ แนวทางฮานอยเนาะ วิ่งรูด 2 กับ 3 เนาะค่ะ 2 กับ 3 เด่นที่ 3 รอง 2 เนาะ จับคู่ให้ 23 24 26 28 34 36 38 แล้วก็ 39 เน้นที่ 23 28 34 แล้วก็ 39 เด้อค่ะ มาต่อของเซียนโคราชค่ะ นี่ค่ะ เซียนโคราชให้มาฮานอยวิ่งรูด 3 กับ 4 เนาะค่ะ 3 กับ 4 เด่นที่ 3 รอง 4 เนาะค่ะ FC จับคู่ให้ 32 34 38 แล้วก็ 37 41 42 48 แล้วก็ 49 เนาะค่ะ เน้น 34 แล้วก็ 38 41 แล้วก็ 48 เนาะค่ะ FC นี่ค่ะ แนวทางฮานอยของเซียนโคราชเนาะค่ะ วิ่งรูด 3 กับ 4 เด่นที่ 3 รอง 4 จับคู่ 32 34 38 37 41 42 48 49 นะคะ เน้นที่ 34 แล้วก็ 38 41 แล้วก็ 48 เด้อค่ะ นี่ค่ะ ตามนี้เนาะ ส่วนของพี่พหัสค่ะ ให้มาวิ่งรูด 3 กับ 9 เนาะค่ะ 3 กับ 9 เด่นที่ 3 รอง 9 ค่ะ จับคู่ให้ 32 34 38 39 91 92 94 97 เนาะค่ะ เน้นที่ 32 แล้วก็ 38 39 แล้วก็ 94 97 เนาะค่ะ เน้นให้ห้าคู่ค่ะ วันนี้ นี่ค่ะ ของพี่พหัสเนาะ ฮานอยวิ่งรูด 3 กับ 9 เด่นที่ 3 ค่ะ รอง 9 จับคู่ 32 34 38 39 91 92 94 97 เน้นที่ 32 34 39 94 แล้วก็ 97 เนาะค่ะ FC นี่ค่ะ เอามาแคปหน้าจอนำกันค่ะ ของสามเซียนสามอาจารย์นะคะ มาแคปหน้าจอนำกันเนาะ เพื่อที่จะเอาไปเทียบเทียบแล้วก็เลือกเอาเนาะค่ะ นี่ ค่ะ แคปหน้าจอนำกันค่ะ แนวทางฮานอยของสามเซียนสามอาจารย์นะคะ ก็คือของพี่พหัส ของเซียนเชียงใหม่ ของเซียนโคราชนะคะ ตัววิ่งตัวรูดตรงกันที่ 3 นะคะ FC วันนี้ขอให้ FC ทั้งช่องเฮงๆ รวยๆ ปังๆ ไปด้วยกันกับแนวทางฮานอยวันนี้เด้อค่ะ ช่องน้องคำแพง channel ยินดีต้อนรับ FC คนใหม่มาเรื่อยๆ เด้อค่ะ เนาะ เอา สุดท้ายแล้วก็ขอขอบคุณ FC ทั้งช่องค่ะ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ ไปด้วยกันค่ะ เอา หวัดดีจ้าสวยๆ หวัดดีจ้าสวยๆ นี่หยังล่ะ คือเฮ็ดจังซั่นน่ะ คำแพงแกงส้ม อ่านดู เออ ดี <laughs> เออ
T T
แมว
T
เก่งหลายติ สอนเขาซ้ำ เขาสอนเจ้าของหั่น
เจี๊ยกเจี๊ยก
นี่ค่ะ
เจี๊ยกเจี๊ยก Monkey.
เอา เออ
นี่ นี่ monkey.
นั่นหัดเว้าอยู่เนาะค่ะ FC เออ จี
F Fox.
จีตู
B
เออ B
B A A A N มด
แม่เฒ่าน้อยเอ้ย นี่เนาะ ตามนี้เนาะค่ะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีจ้า นี่ก็มี เออ ตัวฉัตร นี่ก็มี
มา
เออ นี่ก็มี นี่นะ หลานสาวค่ะ